ระยะเวลากว่า แปดสิบสี่ ปี ที่กองทัพอากาศของไทยได้ถือกำเนิดขึ้น เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จากวิสัยทัศน์อันก้าวไกลของบรรพชนที่เห็นถึงศักยภาพของกำลังทางอากาศ ที่สามารถสร้างประโยชน์ได้ทั้งการทหารและกิจการด้านอื่นๆได้อย่างกว้างขวาง กองทัพอากาศได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองต่อภารกิจ หน้าที่ตามได้รับมอบหมาย เพื่อพิทักษ์รักษา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ปกป้องผลประโยชน์ของชาติและประชาชน จากสภาวะแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตลอดจนภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้น ได้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศชาติ และความเป็นอยู่ของประชาชน อาทิ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ภัยคุกคามทางไซเบอร์ ภัยจากการก่อการร้าย กองทัพอากาศจึงได้กำหนดมิติในการพัฒนากำลังทางอากาศ สาม มิติ ประกอบด้วย มิติทางอากาศ มิติทางไซเบอร์ และมิติทางอวกาศ ภายใต้แนวคิดการปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง ซึ่งในมิติทางอากาศ กองทัพอากาศมุ่งเน้นในการพัฒนาและยกระดับขีดความสามารถของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ให้สามารถตอบสนองต่อภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาทิ การปรับปรุงเครื่องบินรบ ให้มีความทันสมัย การพัฒนาขีดความสามารถ ระบบอากาศยานไร้คนขับ และระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ สำหรับมิติทางไซเบอร์ มีส่วนสำคัญในการป้องกันระบบเครือข่าย ที่สำคัญของกองทัพอากาศ จากการโจมตีทางไซเบอร์ จากการพัฒนาระบบตรวจจับด้วยปัญญาประดิษฐ์ รวมทั้งการยกระดับความร่วมมือด้านไซเบอร์ในภูมิภาคอาเซียนและนานาชาติ ในส่วนมิติอวกาศ มุ่งเน้นการเสริมสร้างขีดความสามารถในการรักษาความมั่นคงทางอวกาศ การพัฒนาเทคโนโลยีด้านดาวเทียมสำหรับภารกิจการข่าวกรอง การเฝ้าตรวจและการลาดตระเวน เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการทางอากาศในการป้องกันประเทศ และการช่วยเหลือประชาชน โดยเมื่อปลายปีที่ผ่านมากองทัพอากาศได้ส่งดาวเทียมนภาหนึ่งขึ้นสู่วงโคจร ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศในมิติอวกาศ กองทัพอากาศมุ่งมั่นที่จะพัฒนากำลังทางอากาศให้มีขีดความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงและความสงบสุขของประเทศชาติและประชาชน